ก็สวัสดีนะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนซีลคอหน้ากันนะครับรถ ดีแม็กนะครับผม ดีแม็กตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถอด สายหม้อน้ำนะครับออกนะครับผม เสร็จแล้วก็ถอด หม้อกรองนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดใบพัดนะครับ พัดจะมีเบอร์10นะครับ4ตัวนะครับนี่ ก็ถอดสายพาน ตรงนี้ออกนะครับ พานไดชาร์จนะครับ เสร็จแล้วเราก็ น็อตเบอร์24นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการแตกเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเราแตกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแตกเครื่องนะครับ ให้อีกคนหนึ่งแตกนะครับเอาเลยครับ นี่ครับ ออกแล้วนะครับ ปิดเครื่องเลยครับ ดับ นี่ครับเราก็ขันน็อตออกนะครับ นี่คือวิธีเอา พูเล่ออกนะครับ เอาน็อตพูเล่ออกนะครับนี่ นะครับ ก็ เป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับ เราเอาพูเล่ออกนะครับ ครับเราก็ดึงพูเล่ออกนะครับ ก็นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นซีลนะครับผมนี่ก็รั่วนะครับดูนะครับสภาพ แล้วก็มาเปลี่ยนชุดนี้กันนะครับ แล้วก็ แกะของเก่าออกนะครับ นี่ก็เป็นพวก ฟองน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จากนั้นเราก็เอาซีลออกมานะครับด้วยไขควงนะครับผม ก็จิ้มเข้าไปนะครับ ลองแงะออกมานะครับผม ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ก็ของใหม่เราก็ซื้อมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ซื้ออยู่ที่โคราชนะครับก็270 บาทนะครับผม นี่นะครับ เราก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ใส่ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีลตัวใหม่นะครับ ก็จะมี แผ่น นี่นะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะ ทำการใส่เข้าไปนะครับ ถ้ามีเครื่องมือพิเศษก็ ใช้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือนะครับ นี่สองตัวนี้นะครับ ดันนะครับนี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ดันนะครับตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดันดันอย่างนี้ ดันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือการดันซีลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับ
อันนี้ก็ได้เอา
ดันเลยนะครับ ดันเลย สุดนะครับตรงนี้ สุดร่องมันนี่ลอง นี่นะครับ กดลงไปเลย มันจะชนพอดีนะครับ นี่นะครับ เราก็สังเกตดูว่ามันเข้าลึกหรือยังนะครับ ถ้าไม่ลึกเราก็ ถ้าไม่สนิทเราก็ ดันเข้าไปใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับผม
1,500ถึง2,000ถึง2,500บ่ แต่บ่ใหญ่ดอก
เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ
นิ้วหนึ่งมันใหญ่บ่ใหญ่เอ้ยนิ้วหนึ่งน่าจะได้6 หุ่น6 หุ่น6 หุ่นนิ้วหนึ่งหรือ4 2 นิ้วก็สิใหญ่บ่ หาตกปลาซะกันนะฮะ รถจุบหล่อแล้ว
ก็ขันน็อตนะครับผม ขันน็อตใส่ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม สำหรับการเปลี่ยนซีลคอหน้านะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง TUM shop ด้วยนะครับ